สวัสดีครับเชอร์รีฟคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ก็มี Nissan big-m นะฮะ หน้าหัก จอโค้งฝาแดงนะครับผม แอร์เย็นพวงมาลัย power สีเต็มนะครับ สีสวยทั้งคันเลยนะฮะ เงาวับเลย ดูนะครับ ทรงสวยเลยนะฮะ สันตรงกันเป๊ะนะครับ ล้อด้านหลังนี่ก็เป็นกระทะผ่านะครับผมแล้วก็เสริมแนบกระดานมาแล้วนะครับ นี่นะฮะพร้อมลุยงานเลยนะครับ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ ด้านไหนก็ปูแม็กไลเนอร์มา สวยทั้งคันครับ สีไม่มีรอยเลยนะฮะดูด้านในนะครับ แผงประตูสวยทั้งสองข้างนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ นี่นะฮะจอโค้งพวงมาลัย power วิ่งสามแสนกว่าโลนะครับคันนี้ นี่นะสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ header นะครับคันนี้ เสียงเพราะๆเลยนะครับ น้ำวนดีๆเลยนะครับ ไม่มีไอไม่มีดันนะครับ เครื่องจอดไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับ ทางไกลสบายๆนะครับ คานหน้าสวยๆ ดูหน้าเต็มๆนะครับ ตาใหญ่นะครับตัวนี้ สันข้างรถนี่สวยเลยครับ ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับหกเจ็ด กันศาสตร์ใส่มาให้แล้ว นี่นะด้านซ้ายนะครับผมแผงประตู คอนโซลนี้สวยเนียนๆเลยครับ อ่าเอานี้ออกหน่อยอ่าครับผมดูนะครับเบาะ เบาะสวยครับ ประตูก็ไม่มีตกนะครับสองข้างนี้ไม่มีตกเลยนะฮะ กระทะหลังยาง เอ็กซ์ ซี ดี ผมพาเดินดูรอบคันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมลุยเลยครับคันนี้นะฮะถ้าใส่คอกนี่ บรรทุกหนักได้เลยครับ เล้าๆเลยครับเสียง ใครหาอยู่ฮะไม่ควรพลาดนะครับผมเข้าไร่เข้าสวนหรือว่าจะล่องของนะฮะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะ ต้อง รีบจัดเลยครับ ผมอยู่ที่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับผมเก่งชาลิฟเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หกครับ หนึ่ง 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 เจ็ด แปด หนึ่งครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ